นี่แหละชีวิตสิงหนาทกลับไปเที่ยวลาว สิบห้า วันกินอยู่แบบลาว สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ ครับคลิปนี้มาชมกันต่อนะครับนะฮะ เมื่อนี้จะไป ทองหน้าครับเนาะฮะไปเบิ่งทองหน้าไปเบิ่งเขาอีกทองหนึ่งครับมีหน้าสองทองครับคลิปที่แล้วนั่นไปหน้าโคกครับเป็นหน้าเป็นหน้าอีกทีหนึ่งนะเพิ่นเรียกว่าหน้าโคก อันนี้หน้าลมทองหน้านะครับเนาะเบิ่งเขาเบิ่งว่ามันจะเขียวสีงามซำใดนะครับสำรวจเบิ่งเนาะ อ่านี่แหละครับคือเถียงนานะครับเนาะ เถียงนาน้อยค่ะ นะครับ พอได้ลบแดดลบฝนนะครับเนาะยามมาทำให้ทำนา มันอยู่ไร่อยู่นานะครับเนาะ ครับ บรรยากาศลมลื่นเย็นฮะโอ้บันไดครับ ก็เก่า ผู้องค์พังแล้วต้องกลับไปเฮ็ดใหม่แล้วครับเนาะไปนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเดินสำรวจเบิ่งนะครับเนาะ สำรวจรอบๆเถียงนานะสำรวจแถวไร่แถวนาที่ปลูกไว้นะครับเนาะปลูกเขา ตำหน้าไว้ ว่าไร่ใดมันงามบ่งามเนาะนะครับ ชมบรรยากาศรอบเถียงนาไปก่อนนะครับเนาะหาเลาะเบิ่ง มันทั่วแล้วก็สิมานอนเว้นนะครับเนาะ สักบ่ายๆ ก็สิกลับเมื่อนะครับตอนเช้ามักสิได้ ทำบันไดครับ เอาละครับบัดนี้นะครับนะ หลังจากไปเบิ่งเถียงนาน้อยมาแล้วนะ เถียงนาน้อยนะครับเนาะ อยู่ในไฮ่ในนาเรียบร้อย ขาดบันไดครับบัดนี้ บันไดขึ้นเถียงนะครับ ยังบ่ท่านใส่ได้บันไดนะครับเนาะ ก็เลยมาบ้านมาเฮือน เอาเศษไม้ที่มีที่เหลือ มาเฮ็ดบันไดเหยียบขึ้นบัดนี้เนาะ เอาละ เดี๋ยวถอนตะปูเก่าออกก่อนจากใหม่ก่อนนะครับเด้อ เออก็ยุดมัน ถอนตะปูออกจากไม้เก่าก่อนบัดนี้ฮะ เพื่อจะเฮ็ดบันไดเนาะ เฮ็ดบันไดขัดบันได ไปไต่ขึ้นเถียงนา เถียงนาน้อย คอยนาง นั่งอยู่เถียงนาน้อย คอยนางคือ ถิ่นเออเออ ไม้เก่าเลยพี่น้องเอ้ย ไม้ไก่เก่า มาไว้เฮ็ด ของใช้ของสอยให้มีประโยชน์ คุ้มค่าที่สุดนะ ไม่ต้องไปหาใหม่ไม่ต้องไปซื้อใหม่ใช้ได้ก็ใช้ไป ผุพังก็ ตัวเลขขึ้นแล้วป่ะ ตัวเลขมันเดินแล้วเอาละครับบัดนี้ ถอนตะปูจากไม้เรียบร้อยเนาะ ต่อไป ทำที่ขั้นบันไดใส่ระบาดที่นี่ หน้าอะไรดีเนาะ หน้านี้ ครับ เกยขึ้นเถียงนาน้อยเรา นี่ ร้อยคันนะพี่น้องแค่สี่ห้าขั้นเอง สี่คันห้าคันประมาณนี้ ได้ไม้ละ ไว้เอาความห่าง ของระยะขั้นบันไดเนาะ เนี่ย อย่าห่างขั้นบันได วิศวกะ วิศวกรวิศวกะ สามสิบเซนพอ สองสาม หยุดไปใช่หยุดไป
สาม
อืม เอาละว่า เอาละครับมานี่เนี่ย ก็หาขั้นบันไดมันเรียบร้อยนะครับเนี่ยขั้นบันไดสี่อันสี่ขั้นเนาะ ไม้เก่า แต่ยังแข็ง นะครับ ไม่ได้เหยียบขึ้น ไม่มีหัก มาทำการบากนะครับเนาะ เพื่อที่จะเอาไม้ใส่ขั้นแล้วก็ตอกตะปูนะครับเด้อ หนักหนักเลยตัว ใส่ให้มันตัด ตอนตัดตอนอันนี้คือ อืม เรื่อยตัดบากเนาะ เอาละครับบัดนี้นะฮะ จากบากไม้นะครับ ได้ตามต้องการแล้วทั้งสองตัวนะครับ คือแม่บันไดทั้งสองข้างเรียบร้อยต่อไปเอามาใส่ซิลครับ สกัดนี้ออกนะครับ เพื่อให้เป็นร่อง นี่ การนี้ออกเพื่อให้เป็นร่องนะ อ่าหยุดไว้ก่อน เอาละครับหลังจากสกัดเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ นะครับ ต่อไป แล้วก็เอาขั้นบันไดมาใส่แล้วก็ตอก ตะปูนะ ครับขั้นบันไดมาใส่ ใส่ระยะห่างเอาที่ตามที่ต้องการ ตามที่ไม้ขั้นบันไดนะ ให้โผล่สักหน่อยหนึ่งก็ได้นี่ ไปเหยียบขึ้นเหยียบลงนะคันหน้าเอ้ยเถียงหน้าเนาะ นี่ครับ ใส่เข้าไปให้ครบ ทั้งสี่อัน นะ ไหนมันยาวแล้วค่อยตัดออก แม่ ตัดล่องเลย ไม้เนื้อแข็ง อย่างดีนะ นี่ครับ ทำการตอกตะปูนะครับตอก ปูตอกให้เรียบร้อยใช้ได้เลยทันทีเลยทีนี้ เอาดับไปก่อน เอาละครับบัดนี้นะ จะได้ จัดระยะ ความห่างความกว้างเรียบร้อยนะตามต้องการ ตอกตะปูเพื่อยึดไว้ให้มันแน่นเนาะแบบนี้เนาะ ตอกตะปูยึดไว้ให้แน่นหมดทุกตัวเลย นี่ ปูก็ใช้ตะปูเก่านี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นะ เศษตะปูเก่าที่แกะออกจากไม้นี่แหละ ตามที่หาได้ ความใช้จะได้สัก สองปี ถือว่าคุ้ม สองปีสามปีนะ เอาละ นี่ครับ ตอกไปให้หมด จัดหัวท้าย ก็เท่ากัน นะ นี่ ยึดไว้
ตาม
เห็นหรือเปล่า รอยัง
อืม
เริ่มทำงานยัง
อืม
เอาละครับเรียบร้อยนะครับนะ บันไดขึ้นเถียงนาน้อยเรา แน่ ขึ้นน้ำด้วยถ่ายน้ำด้วย นะครับ ปิดกายเถียงนาน้อยนะครับเนาะ ขึ้นมานี่ ขึ้นลงเวลาไปไร่ไปนาเนาะ ดูลักษณะอย่างนี้เนาะ สบาย สบายไม่หัก เรียบร้อย ต่อไป เอาไปใส่เถียงนาน้อยเราไปดิเนาะ ใส่เถียงนาน้อย ใช้ได้ละ นะครับ ปิดไปดิปิด ปิดเลย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้นะครับเด้อนะครับเนาะ ขอให้ติดตามคลิปต่อไปนะครับเนาะเอาบันไดไปใส่เถียงนานะครับ อาจจะไปทำอะไรบ้างเห็นยังบ้างนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ